เซียนโอสถหมื่นปี เทพโอสถไร้เทียมทาน ตอนที่3ขยะ ข้าจะให้เจ้าคุกเข่า ภายในลานฝึกของตระกูลไปทุกคนยังคงตะลึงกับสิ่งที่เกิดขึ้น ไป๋เฉินผู้เคยถูกตราหน้าว่าเป็นขยะไร้ค่าบัดนี้ยืนอยู่กลางลานพร้อมกับพลังลมปราณระดับปราณสวรรค์ไม่เพียงเท่านั้นเขายังสามารถสร้างโอสถจักรพรรดิได้เพียงแค่โบกมือ ไปหลงกัดฟันแน่นดวงตาเต็มไปด้วยความโกรธข้าไม่เชื่อเจ้าต้องใช้กลอุบายบางอย่างแน่ ฟุบ ไปหลงพุ่งตัวเข้าหาไป๋เฉินหมัดของเขาส่องแสงปราณสีฟ้านี่คือหมัดพยัคฆ์คำรามกระบวนท่าระดับสูงของตระกูลไปพลังของมันสามารถทำลายกำแพงหินให้แหลกเป็นผุยผง แต่ไป๋เฉินกลับยืนเฉยไม่แม้แต่จะขยับหลบ ปัง หมัดของไปหลงกระแทกเข้ากับร่างของไป๋เฉินเต็มแรงแต่ เป็นไปไม่ได้ไปหลงเบิกตากว้าง ร่างของไป๋เฉินไม่ได้ขยับเขยื้อนแม้แต่น้อยเขายืนอยู่อย่างสงบราวกับว่าแรงหมัดเมื่อครู่เป็นเพียงสายลมที่พัดผ่าน ไป๋เฉินยิ้มเย็นชาเจ้าทำเสร็จแล้วใช่หรือไม่ถ้าเช่นนั้นถึงตาข้าแล้ว ฟุบ ก่อนที่ไปหลงจะตั้งตัวได้ไป๋เฉินก็ยกมือขึ้นและปล่อยพลังออกมา ตุ้มม แรงกดดันมหาศาลแผ่ซ่านออกไปทั่วลานฝึกร่างของไปหลงกระเด็นไปชนกับกำแพงอย่างแรงจนกระอักเลือด อากก เสียงกรีดร้องของไปหลงทำให้ทุกคนในตระกูลไปต้องเบิกตากว้างเขาแพ้แพ้อย่างหมดรูป ไปหลงแค่พลังเพียงเสี้ยวเดียวของข้าเจ้าก็รับไม่ได้แล้วหรือไป๋เฉินกล่าวเสียงเย็นเจ้าคุกเข่าดูถูกข้าเมื่อครู่ใช่หรือไม่เช่นนั้นคุกเข่าซะ ไป๋เฉินดีดนิ้วเบาๆแรงกดดันมหาศาลถามเข้าใส่ไปหลง ตุบ ไปหลงถูกกดให้คุกเข่าลงต่อหน้าไป๋เฉิน มาไม่ไปหลงพยายามฝืนตัวเองแต่ร่างของเขากลับไม่สามารถต่อต้านพลังที่กดทับลงมาได้เลย ผู้อาวุโสของตระกูลไปถึงกับยืนอึ้งนี่มันเกิดอะไรขึ้น นี่มัน เป็นไปไม่ได้ไป๋เฉินไม่มีพลังลมปราณแต่ทำไมเขาถึงแข็งแกร่งถึงเพียงนี้ หรือว่าเขาได้รับโชควาสนาอะไรบางอย่าง ภายในจิตของไป๋เฉิน ติ้งยืนยันการกดขี่ศัตรูสำเร็จได้รับรางวัลโอสถชำระมังกรระดับอมตะ ไป๋เฉินรับโอสถสีทองที่ปรากฏขึ้นในมือโอสถชำระมังกรเป็นโอสถระดับสูงที่สามารถชำระล้างเส้นลมปราณให้แข็งแกร่งขึ้นหลายเท่า คือดูเหมือนว่ายิ่งข้าทำให้ศัตรูคุกเข่าระบบก็จะยิ่งให้รางวัลสินะ ไป๋เฉินก้าวไปหาที่ร่างของไปหลงที่กำลังสั่นเทาต่อไปหากเจ้ายังกล้ามาดูถูกข้าอีกข้าจะไม่ปราณี ไปหลงหน้าซีดเผือดข้าไม่กล้าแล้ว ไป๋เฉินยิ้มบางดีถ้าเช่นนั้นก็จงจำไว้ตั้งแต่นี้ไปข้าคือเซียนโอสถหมื่นปีผู้ใดกล้าท้าทายข้าผู้นั้นต้องคุกเข่า จบตอนที่3